สวัสดีครับมาพบกับผมในก็ PainSein นะผมก็อันนี้จะเป็นการจัดอันดับครั้งสุดท้ายของผมในปีนี้นะครับผมก็คือการจัดอันดับโดยอ้างอิงจาก patch 4.12 นะครับผมก็โอเค เข้าเรื่องกันเลยดีกว่านะครับสำหรับการจัดอันดับในครั้งนี้นะครับผมก็จะขออ้างอิงจาก rule เดิมที่ผมเคย กล่าวถึงไว้นะก็คือกฎข้อที่หนึ่งของผมนะครับผมจะอ้างอิงจากอันดับ turn ในการจบเกมโดยเป็นค่าเฉลี่ยอย่างที่ผมเล่นบ่อยๆนะครับก็คือถ้า 1-2 turn เนี่ยแล้วจบเกมเนี่ยผมจะ start ที่ tier A นะครับ3-4 turn จบเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ tier B นะและถ้า 5 turn ขึ้นไปเนี่ยจะ start ที่ tier C นะครับโอเคนะครับและทีนี้การขึ้นลงของอันดับ tier นะครับผมถ้าเล่นสบายๆไม่ต้องอ3ดาวขึ้นที่1 tier นะครับผมทำ OTK ง่ายหรือมี combo ปิดเกมนะครับขึ้นไปอีก1 tier นะครับผม แต่ถ้าใช้ของมากเกินไปในการจบเกม หรือว่าแบบว่ามันอืดมากๆ มันต้องการทรัพยากรในการเล่นมากๆเนี่ย ผมจะขอลดลงมา1 tier นะครับผมในระหว่างการเล่นนะครับ ก็โอเค ไปกันเลยดีกว่านะครับผมสำหรับการจัดอันดับในครั้งนี้นะครับผมก็โอเค อันนี้ผมก็จะขอใช้ตัวที่ เว็บที่หลายๆคนใช้กันนะก็คือ Tier Maker นะครับผมโอเค ก็อันนี้จะเป็นตัว แชมเปี้ยนนะครับผมอาจจะขอแบบไม่เรียงตัวอักษรนิดนึงนะครับ ก็โอเค ไม่เป็นไรเรียงสักหน่อยก็โอเคจริงไหมงั้นก็ไปที่ตัวแรกของเรานะครับผมนั่นก็คือเอโซนะครับสำหรับตัวนี้คงไม่มีอะไรมากนะครับถ้าผมจะขอไปที่ Tier S ตั้งแต่ตอนแรกเลยนะครับ เนื่องจากว่าใช้ของน้อยนะครับผมแล้วก็รูปแบบการจบเกมมีของมันเองสูงมาก แล้วก็สามารถทำ combo OTK ได้เร็วมากๆนะสำหรับ เอโซนะครับฉะนั้นเนี่ยก็เป็นตัวที่ผม ขอให้ไปอยู่ที่ Tier S ตั้งแต่ตอนแรกเลยนะครับผม ต่อมานะครับผมก็คือ a t r o c นะครับผมสำหรับ a t r o c เนี่ยต้องยอมรับว่าช้านะครับผมและด้วยปัจจุบันเนี่ย การเล่นของ a t r o c เนี่ยมัน ไม่เหมือนเดิมนะครับ เนื่องจากว่าหลาย ๆ combo เนี่ยมันหายไปนะครับ เพียงแค่ Gate Breaker อันเดียวหายไปนี่คือหลาย ๆ ท่าของ a t r o c ก็คือช้าไปมากแล้วนะครับ ก็ทำให้หลาย ๆ ท่าเนี่ย ไม่สามารถทำให้ a t r o c เนี่ยขึ้น tier ไปได้มากกว่านี้นะครับผม ก็โอเค ฉะนั้นผมขออยู่ที่ให้ a t r o c อยู่ที่ tier C นะครับ ต่อมาครับผมแอนนี่นะครับสำหรับแอนนี่เนี่ยอาจจะต้องขอให้ start ที่ tier A นะครับผม แล้วก็เนื่องจากว่าแอนนี่เนี่ยมีท่า combo ปิดเกมที่ ไม่เหมือนใครแล้วก็เฉพาะตัวมากๆนะครับ ฉะนั้นเนี่ยผมจะขอขึ้น tier ให้แอนนี่เป็นหนึ่ง tier นะที่ไปอยู่ที่ tier S นะครับผมคู่กับเอโซนะครับ แน่นอนนะผมต่อมาครับผมแอชนะครับสำหรับแชมเปี้ยนที่ถูกลืมคนนี้เนี่ยผมขอโยนไปอยู่ที่ tier C ตั้งแต่ตอนแรกนะครับ เนื่องจากว่า แอชเนี่ยมีการเล่นที่ช้ามากๆนะครับผมแล้วก็ ใช้ของจะเรียกว่าไงดีอ่ะ มันไม่มีอะไรโดดเด่นสักอย่างนะครับสำหรับแอชที่จะขึ้นหรือลงจาก tier ด้วยกฎของผมแล้วนะครับ ฉะนั้นเนี่ยแอชขอไปอยู่ที่ tier C ต่อเลยนะครับผมต่อมาครับผมบาทนะครับสำหรับการเล่นบาทเนี่ยก็ต้องเลยแล้วว่าอาจจะต้องมา start ที่ tier C เหมือนกันนะครับ เนื่องจากว่ากว่าจะจบเกมของบาทแต่ละรอบเนี่ย มัน นานนะครับผมต้องยอมรับเลยว่านานจริงๆนะครับแล้วก็ในระหว่างการเล่นเนี่ยไม่ได้มีอะไรที่แบบว่าทำให้บาทเนี่ย เขาเรียกเล่นได้ง่ายขึ้นนะครับยกเว้นแต่ดวงในระหว่างทางจริงๆนะครับฉะนั้นเนี่ยบาทก็เลยไปอยู่ที่ tier C ต่อเลยนะครับผมสำหรับการจัดของผมนะครับ ต่อมาผมดาเลียสนะครับดาเลียสที่ผมขอสตาร์ทไปที่ tier B เลยนะครับเพราะว่าในระหว่างการเล่นของดาเลียสเนี่ยต้องยอมรับว่า เล่นได้โอเคนะครับแต่ว่า ต้องยอมรับว่าดาเลียส เขาเรียกไงไม่ได้มีท่าอะไรที่หวือหวาอลังการขนาดนั้นนะครับในระหว่างการเล่นนะครับทำให้ดาเลียสเนี่ยผมอาจจะต้องยอมรับว่า ขออยู่ที่ tier B ต่อไปนะเนื่องจากว่าถ้าปิดเกมก็ไม่ได้มีอะไรหวือหวาขนาดนั้นนะครับผม ต่อมานะผมไดอาน่านะครับสำหรับคนนี้เนี่ยสตาร์ทที่ tier A เหมือนกันเลยนะครับเนื่องจากว่าเป็นตัวที่มีการเล่นที่เร็วมากๆแล้วก็แน่นอนสำหรับไดอาน่าเนี่ยไม่ได้ใช้ ของเยอะขนาดนั้นนะแล้วก็มีท่า combo ที่แบบว่าทำ OTK turn แรกๆได้เลยนะครับในระหว่างที่ลงมานะครับฉะนั้นเนี่ยผมขอขึ้น tier ไดอาน่าไปหนึ่งตัวนะครับขึ้นไปอยู่ที่ tier S เหมือนกันนะครับผมในระหว่าง นี้นะครับต่อมาผม Ekko นะครับผมEkko นี่เป็นตัวที่ ผมจัดลำดับยากมากๆนะเพราะว่าระหว่างการเล่นผมเนี่ย Ekko เป็นตัวที่เล่นได้ช้าพอสมควรนะครับผมถ้าเกิดเราไม่ได้ใส่ ramp mana หรืออะไรเลยนะครับก็ส่วนใหญ่ติดอยู่ที่การรำมันยาวนานนะครับแต่ว่าด้วยหลายๆอย่างของ Ekko เนี่ย ต้องบอกว่าไม่ได้ใช้ของเยอะขนาดนั้นนะครับคือไม่จำเป็นต้องเป็น3ดาวก็โหดได้นะครับฉะนั้นก็คือผมขอขึ้น Ekko มา1 tier นะครับผมจากอันดับอันนี้นะครับโอเคต่อมาครับผมก็คือ Elder Dragon นะครับผมแชมเปี้ยนใหม่ที่เพิ่งเข้ามาใน patch นี้นะครับผมก็ Elder Dragon เนี่ย มันเป็นอะไรที่ประหลาดนิดนึงเนื่องจากว่าเป็นตัวที่ช้านะครับผมในระหว่างที่เล่นนะครับแล้วก็หลาย combo เนี่ยยังงงงวยกับตัวเองอยู่สำหรับผมนะครับฉะนั้น ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งตัวที่อาจจะต้องพึ่ง3ดาวไปหน่อยนะครับแล้วก็ของที่ใช้เนี่ยมันก็จะเรียกว่าไงมันดูแปลกๆนะครับฉะนั้นก็ต้องขอติดที่ Elder อยู่ที่ tier C ต่อไปนะครับผมโอเค ต่อมานะครับสำหรับ การจัดอันดับก็คือ Elise นะครับผมสำหรับผมเนี่ย Elise ก็ยังอยู่ที่ tier ที่เดิมนะครับก็คือสตาร์ทที่ tier A นะครับผมแต่ว่าตอนนี้ Elise สำหรับผมก็คือไม่สามารถขึ้นไปถึง tier S ได้นะครับเนื่องจากว่า ไอเทมแล้วก็ relic หลายๆอย่างเนี่ยโดนปรับไปนะครับทำให้การเล่น Elise เนี่ยไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปนะครับก็คือมันไม่ได้สามารถทำให้เร่งได้เร็วขนาดนั้นเหมือนเดิมแล้วนะครับผมก็ทำให้ Elise เนี่ยก็ยังสตาร์ทที่ tier A แล้วก็อยู่ที่ tier A ต่อไปนะครับ โอเคต่อมาผมสำหรับผมคือเอฟลีนนะครับตัวนี้นะครับผมก็คืออยู่ที่ tier B เลยนะครับในระหว่างการเล่นนะคือส่วนใหญ่แล้วอ่ะ หลังจากที่ลงเอฟลีนมาแล้วอ่ะมันก็จะแบบว่า คือมันจบด้วยตัวมันเองนะครับสำหรับตัวนี้อ่ะคือผมก็ไม่รู้ว่าจะให้มันขึ้นหรือลงยังไงเนื่องจากว่า เอฟลินถามก็คือจำเป็นต้องพึ่ง ระดับ3ดาวเพื่อให้แบบเร่งเกมถึงขีดสุดด้วยเหมือนกันแล้วก็พึ่งของพอสมควรนะเพื่อให้แบบว่าท่าหลายๆท่าเนี่ยมันเกิดขึ้นได้นะครับโอเคฉะนั้นเอฟลินผมก็ไปอยู่ที่ tier B นะครับผมแล้วก็ไม่ขึ้นไม่ลงนะโอเคตัวต่อมาครับผมก็คือกาเลนนะครับกาเลนก็คือแทบไม่ต่างอะไรจากเอฟลินเลยครับก็คือด้วยจำนวน turn ที่สามารถปิดเกมได้แล้วเนี่ยคือหลายที่ลงกาเลนเลยคือแทบจะปิดเกมแล้วเหมือนกันนะครับก็เลยมันไม่ได้เร็วมากไปกว่านี้แล้วก็ด้วยการตีแบบดาดๆแล้วก็อะไรๆมันไม่โดดเด่นสักด้านนะครับก็ฉะนั้นเนี่ยกาเลนก็เลยเป็นหนึ่งตัวที่อยู่ที่ tier B ต่อไปนะครับผมในอันนี้นะครับโอเคต่อมาครับผมนานะครับสำหรับคน จะบอกว่าตัวนี้ก็เป็นหนึ่งตัวที่ สำหรับผมในช้านะครับฉะนั้นเนี่ยต้องบอกว่านาเนี่ยอาจจะต้องไปเริ่มที่ tier C เลยนะครับผมแล้วก็ด้วย นาเนี่ยไม่มีความโดดเด่นจริงๆนะคือ จะบอกว่ามันแจก Impact ทั้งบอร์ดแต่ว่ากว่าจะแจกได้เนี่ยก็คืออาจจะมีพรรคพวกสูญหายระหว่างทางไปบ้างนะฉะนั้นผมก็เลยไม่ถือว่ามีแล้วกันนะครับผม ฉะนั้นก็เลยขอเอานาเนี่ยอยู่ที่ tier C และอยู่ที่ tier C ต่อไปนะครับผมโอเคต่อมาที่เกวนนะครับสำหรับเกวนเนี่ยสตาร์ทที่ tier B นะครับเพราะว่ากว่าเกวนเนี่ยจะจบเกมได้ประมาณ turn 3 turn 4เช่นกันนะครับแต่ว่าเกวนเนี่ยมีท่าปิดเกมเป็นของตัวเองนะครับผมฉะนั้นเนี่ยผมจะขอให้เกวนเนี่ยขึ้นมาอยู่ที่ tier A นะครับด้วยอะไรที่เรียกว่ามันไม่จำเป็นต้องพึ่ง3ดาวนะแล้วก็มีท่าที่ปิดเกมได้อย่างง่ายๆสบายๆสไตล์เกวนนะครับโอเค ต่อมาครับผมอิลาอีนะครับสำหรับคนนี้นี่ก็ต้องยอมรับว่าเป็นหนึ่งตัวที่เล่นง่ายสบายๆพอกันนะครับผมแต่ว่าด้วยปัจจุบันเนี่ยอิลาอีเนี่ยไม่ได้หวือหวาอะไรขนาดนั้นนะเนื่องจากว่ามีหลายตัวที่มีประโยชน์มากกว่านะครับ ในการเล่นนะแต่ผมก็ยังยืนยันว่าอิลาอีเป็นตัวที่เล่นง่ายอยู่นะครับผมแต่ว่า มันไม่ได้แบบว่าอลังการขนาดนั้นคือแบบมันสมดุลในหลายๆด้านนะครับในการเล่นนะครับผม ก็อิลาอีก็เลยอยู่ที่ tier B นะครับสำหรับผมต่อไปนะครับต่อมาผมสำหรับ แจ๊สนะครับสำหรับตัวนี้ก็คือ ขอที่สตาร์ทที่ tier A นะครับผมและก็ยังอยู่ที่คงที่ที่ตัวนี้นะเนื่องจากว่า ไม่สามารถขึ้นไปถึง tier S เหมือนเมื่อก่อนแล้วเพราะว่า combo หลายท่าของแจ๊สเนี่ยหายไปนะครับผมแล้วก็การตบอย่างต่อเนื่องของแจ๊สนี่ก็หายไปด้วยเช่นกันนะครับก็ต้องยอมรับว่าหลายที่มีการปรับ relic หลายๆตัวเนี่ยกระทบกับแจ๊สนี่สูงมากนะครับผมแล้วก็ไม่ได้โดดเด่นจะบอกว่ามันไม่ได้ตีรุนแรงเท่าเดิมนะครับก็ต้องยอมรับว่าอาจจะไม่ได้ไปได้มากกว่านี้สำหรับการจัดของผมนะครับผมโอเคต่อมาก็คือจินนะครับสำหรับตัวนี้เนี่ยต้องยอมรับว่าอยู่ที่กลางๆของตารางเนื่องจากว่ามีความสมดุลสูงมากทั้งการเบรกเกมการ stun การเคลียร์บอร์ดนะครับผมแต่ว่าในขณะก็แลกกับการที่ของ ใช้ของพอประมาณเหมือนกันนะครับในระหว่างการเล่นนะแล้วก็ ต้องยอมรับว่ามันไม่ได้แบบว่ามีท่าปิดเกมอะไรที่แบบว่าเฉพาะตัวหรืออลังการงานสร้างขนาดนั้นนะครับฉะนั้นเนี่ยจินก็เลยที่ tier B ต่อไปนะครับผมโอเคต่อมานะครับผมคือจิงนะครับสำหรับคนนี้เนี่ยขอสตาร์ทที่ A เลยเนื่องจากว่ามีท่าที่เขาเรียกว่าอะไรอลังการงานสร้างนะครับผมในระหว่างเล่นสูงมากนะครับแล้วก็เนื่องด้วย เขาเรียกว่าอะไรมีท่าปิดเกมเฉพาะตัวของจิงเองนะฉะนั้นจิงเนี่ยเป็นอีกหนึ่งตัวที่ขอดีดขึ้นไปที่ Tier S เลยนะครับผมในระหว่างนี้นะครับผมและเหมือนผมจะลืม2ตัวไปนะจริงๆนะครับผมลืมแจ็คกับเจนน่านะครับผม โอเคคือผมลืมแจ็คไปอย่างนั้นเอาแจ็คก่อนนะก็สำหรับคนนี้เนี่ยต้องยอมรับว่าสำหรับผมอ่ะอาจจะขอสตาร์ทที่ tier B นะเนื่องจากว่า ไม่ได้มีความเร็วอะไรที่ขนาดนั้นนะแล้วก็ส่วนใหญ่อะที่ 3-4 turn จบอะเพราะว่าแจ็คมีความสามารถในการเคลียร์บอร์ดอยู่ตลอดแล้วก็ปั๊มพลังของตัวเองได้ด้วยนะจากการที่ refill spell mana ใช่ไหม ฉะนั้นเนี่ย แจ็คนี่เป็นหนึ่งใน deck ที่พลังโจมตีสูงมากๆ deck หนึ่งนะครับผมก็ทำให้แจ็คเนี่ยอยู่ที่ tier B แต่ว่าต้องยอมรับว่าแจ็คไม่ได้มีท่าปิดเกมอะไรขนาดนั้นนะครับฉะนั้นก็อยู่ที่ tier B ต่อไปนะครับผมต่อมานะก็คือเจนน่านะครับตัวนี้ก็คือไม่ต่างกันนะครับในระหว่าง การเล่นนะครับต้องยอมรับว่าเป็นตัวที่ ไม่ต้องพึ่งดาวมากหรืออะไรมากแต่ว่า เขาเรียกว่าอะไรพึ่งดวงสูงมากนะครับเนื่องจากพลังโจมตีสูงมากๆใน deck ของเจนน่าเองนะครับโดยหลายๆรอบเนี่ยยังไม่ได้ถึง6 turn ก็คือจบแล้วจะเรียกว่าไม่ต้องถึง5 turn ก็คือจบเกมแล้วนะครับถ้าเน้นดวงดีๆหน่อยนะแบบว่าจั่ว peak ก็คือแบบ สามารถปั๊มพลังได้ทั้งบอร์ดแล้วก็ตบจบเกมได้เลยนะครับผมโอเค ต่อมาผมก็คือไคซ่านะครับก็สำหรับคนนี้เนี่ยต้องยอมรับว่า ปัจจุบันก็คือยังกลางๆอยู่นะแบบว่าไม่ได้มีอะไรที่ทำให้ไคซ่าเนี่ยสามารถเล่นได้โดดเด่นหรือเล่นได้ง่ายขึ้นกว่าเดิมนะครับเนื่องจากว่าไคซ่ายังคงเป็น deck ที่เน้นการที่ ปั๊มพลังจากหลายๆ keyword แล้วก็ evo แล้วก็ตีตีตีไปนะครับแล้วก็ดันไปแพ้ทาง deck แบบว่าจะบอกว่าแพ้ทางด่านอย่างที่ลงมา set power มากเลยนะเนื่องจากว่าถ้าเกิดการที่ evo แล้วโดน set power เนี่ย มันก็คือ พลังมันไม่ได้เพิ่มนะอันนี้ก็ถือเป็นข้อเสียหลักสำหรับไคซ่าเลยนะครับผมโอเคต่อมาผมเคนนะครับตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่ เป็นแบบกลางๆในการ เล่นมากๆคือแบบว่าเรียกว่าสมดุลในหลายด้านนะเนื่องจากด้วยทั้งพลังแล้วก็ความเท่ของเคนนะครับผม ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่ผมใช้แบบว่าโอเคโอเคสูงมากนะครับคือมันลุยได้หลายที่นะครับแต่ว่ามันไม่ได้มีความโดดเด่นในการเล่นขนาดนั้นนะครับโอเคต่อมาผมก็คือคินเดนนะครับสำหรับคินเดนเนี่ย ก็ต้องยอมรับเลยว่าเป็นตัวที่ช้ามากๆนะครับตัวหนึ่งนะครับก็ ในระหว่างการเล่นเนี่ยผมขอโยนคินเดนไปอยู่ที่ C เลยนะครับเนื่องจากว่าอย่างที่ผมบอกคือมันช้านะครับผมแล้วก็กว่าจะจบเกมได้เนี่ยมันนานมากๆนะครับแต่ว่า คิดเนเป็นหนึ่งตัวที่พึ่งของน้อยมากนะครับระหว่างการเล่นนะครับผมคือ เมื่อส่วนใหญ่คือมานั่งเคลียร์บอร์ดจนหมดนะคือส่วนใหญ่คือเสียเวลาการเคลียร์บอร์ดแล้วก็ตีตีตีไปนะครับฉะนั้นเนี่ยคินเนคือมันไม่ได้โดดเด่นอะไรขนาดนั้นฉะนั้นก็อยู่ที่ tier C ต่อไปนะครับผมโอเคต่อมาครับผมสำหรับตัวนี้คือเรอบองนะครับจากตัวที่เคยโหดมากๆตัวหนึ่งนะครับผมปัจจุบันก็คือไม่ได้โดดเด่นหรือว่ามีท่าอะไรที่เร็วขนาดนั้นแล้วก็ เรอบอง จะบอกว่าไงเดี๋ยวปัจจุบันคือทำได้แค่ spam board เยอะๆแล้วก็แห่ตีไปนะครับอันนี้เป็นอีกหนึ่งตัวที่แทบจะรูปแบบการเล่นคล้ายเดิมแต่หลังที่โดนปรับเกรดเบเกอร์ไปเนี่ยความเร่งในการที่จะเป็น combo OTK จากเกรดมันหายไปนะครับฉะนั้นเนี่ยเลอบองก็เลยไม่ถึงไปอยู่ที่ TS เหมือนเดิมได้นะครับสำหรับผมนะครับโอเคต่อมาผมก็คือลีซินนะครับสำหรับตัวนี้เนี่ยเป็นแชมเปี้ยนหนึ่งในตัว top ช้านะครับผมสำหรับการเล่น POC มากๆนะครับฉะนั้นลีซินเนี่ยขอสตาร์ทที่ tier C เลยนะครับแล้วก็ลีซินต้องบอกเป็นหนึ่งตัวที่พึ่งของในการเล่นมากตัวหนึ่งนะครับฉะนั้นผมขอลด tier ลงมาลงมาอยู่ที่ tier D นะครับอีกหนึ่งอันนะครับผมก็ต้องยอมรับว่าช้าแล้วก็เล่นยาก จะถึงขั้นอาจจะไม่ค่อย เก่งขนาดนั้นก็คือไม่อาจ แก้ข้อไหนข้อนี้ได้จริงๆนะครับผม โอเคต่อมาผมสำหรับลีโอน่านะครับก็ตัวนี้ต้องยอมรับว่าเป็นตัวที่ เก่งมากๆตัวหนึ่งสำหรับผมนะครับลีโอน่านะครับและเนื่องจากว่าลีโอน่าเนี่ยมีท่าเฉพาะตัวนะครับผมแล้วก็ไม่ต้องพึ่งดาวเยอะนะครับฉะนั้นผมขอ ขึ้นอันดับลีโอน่าจาก tier B นะครับไปอยู่ที่ tier A อันหนึ่งนะครับบอกว่าเฮ้ยแต่ว่ามันช้านะแต่ว่ามันมีท่าปิดเกมแล้วก็มันไม่ต้องพึ่งของเยอะนะครับฉะนั้นเนี่ยลีโอน่าสำหรับผมเนี่ยก็เลยไปอยู่ที่ tier A นะครับในปัจจุบันนะเนื่องจากว่าหลายๆลีกเนี่ยสนับสนุนให้การเล่นลีโอน่านี่ง่ายขึ้นนะครับโอเคต่อมานะผม แน่นอนครับลักนั่นเองนะครับเนื่องจากคอมเมนต์นะครับจะบอกว่าแทบจะอันเดียวกันเลยลักกับลีโอน่านะครับผมแค่ ลีโอน่าเนี่ยจะเป็นสาย stun นะส่วนลักเนี่ยจะเป็นสายเคลียร์บอร์ดนะครับฉะนั้นเนี่ยผมก็เลยคิดว่า2ตัวนี้แทบจะไม่ต่างกันเลยสำหรับผมผมขอส่ง2ตัวนี้ไปอยู่ที่ tier A ทั้งคู่เลยนะครับโอเคต่อมานะผมก็คือมาสเตอร์ยีนะครับผมตัวนี้ก็เป็นหนึ่งตัวที่เรียกว่า top tier ช้าเหมือนกันนะครับในระหว่างการเล่นนะครับแต่ต้องบอกว่าช้าและยังเขาเรียกไงอ่ะเกือบจะไม่เก่งเลยนะครับก็ต้องยอมรับว่าต้องส่งมาสเตอร์ยีไปอยู่ที่ tier D นะครับผมคือแบบว่า บางคนยังถามในตอนที่หยิบมาเล่นนะพี่แชมเปี้ยนตัวนี้ชื่ออะไรเหรอเนี่ยผมนี่สะเทือนใจมากนะตอนหยิบมาสเตอร์ยีออกมาเล่นเนี่ยต้องบอกเลยว่าช็อกจริงๆนะครับโอเคต่อมานะครับผมคือมิดฟอร์จูนนะครับสำหรับผมในมิดฟอร์จูนจะอยู่ที่ tier กลางๆนะครับของตารางเลยเนื่องจากว่านอกจากตีแล้วก็ค่อยให้เคลียร์บอร์ดไปแล้วเนี่ยมิดฟอร์จูนผมอยากหาความ ที่เป็นตัวของมิสฟอร์จูนอย่างอื่นเพิ่มไม่ได้นะครับในการที่จะทำให้เก่งขึ้นมากกว่านี้แต่ว่าต้องยอมรับเป็นสไตล์ในการเล่นของมิสฟอร์จูนอย่างที่แบบว่าแห่ตีไปเรื่อยๆนะครับผมก็เป็นหนึ่งที่เล่นสนุกมากๆอันหนึ่งนะครับในระหว่างนี้นะครับต่อมาครับก็คือ แชมเปี้ยนตัวใหม่ที่เพิ่งเข้ามาใน patch นี้อีกตัวหนึ่งเหมือนกันนะครับผมก็คือมอไคเซอร์นะครับผมสำหรับผมเนี่ยมอไคเซอร์อาจจะเป็น deck ที่ช้าแบบไม่ต้องพูดเลยเลยนะคือช้าจริงๆนะครับก็ต้องแล้วว่า ถ้า combo ปิดเกมของมอไคเซอร์หลายอันเนี่ย ผมยัง นอกจากที่ฆ่าตัวเองเขาเรียกว่าอะไรฆ่าเพื่อนทั้งบอร์ดแล้วก็ชุบขึ้นมาใหม่อีกรอบนึงคือมันแบบว่ามันพึ่งของเยอะไปหน่อยนะครับผมแบบตอนต้องใส่ Epic Relic เลยมันถึงจะเทพนะครับฉะนั้นผมขออยู่ให้มอไคเซอร์เนี่ยอยู่ที่ tier C นะครับผมในการจัดของผมในครั้งนี้นะครับผมตัวต่อมาก็คือมอร์แกน่านะครับมอร์แกน่าเนี่ยเป็นหนึ่งตัวที่ช้าเหมือนกันนะครับผมในระหว่างการเล่นนะครับแต่ผมจะขอขึ้น tier ให้มอร์แกน่า1 tier นะเนื่องจากว่าการเล่นของมอร์แกน่าเนี่ยผมยอมรับว่ามันเร็วพอสมควรนะครับผมคือ มันไม่ได้เร็วมันมีท่า combo ของตัวเองในการปิดเกมนะครับผมคือเราสามารถเปิดบอร์ดให้โล่งทั้งหมดแล้วค่อยแห่ตีไปได้นะครับฉะนั้นเนี่ยมอร์แกน่าเป็นหนึ่งตัวที่ผมโอเคที่จะ ยืนหยัดให้อยู่ tier B นะครับในสำหรับ3ตัวใหม่ในครั้งนี้นะครับผม โอเคต่อมาก็คือนามินะครับผมตัวนี้บางคนเฮ้ยมันช้ามากเลยนะหลายคนเล่นแบบว่าเปิดมาสตาร์ทที่ tier C นะแต่ต้องยอมรับว่าเนื่องจากว่านามิเนี่ย สำหรับผมเนี่ยมีท่า combo ปิดเกมที่เรียกว่า มันว้าวมากนะครับผมในลำจนปิดเกมเนี่ยแล้วมันทำได้บ่อยมากๆและง่ายนะครับฉะนั้นเนี่ยผมขอขึ้น tier ให้นามิ ไปอยู่ ที่ tier B นะขึ้นมา1 tier เลยนะเนื่องจากว่าใช้ของน้อยนะครับผมแบบว่า ไม่ต้องเป็นต้องใช้ทรัพยากรเยอะขนาดนั้นก็ทำได้ขนาดนี้ก็คือว่า จบแล้วที่ไปอยู่ที่ tier B นะครับในการจัดของผมนะครับโอเค ก็ต่อมานะครับก็คือนาซัตนะครับผม ตัวนี้ต้องยอมรับเลยนะว่า ยังไม่มีการ <laughs> rework ใดๆแล้วก็อยู่ในช่วงที่มีการ bug สูงมากนะครับแต่ว่าตอนนี้เหมือนจะแก้ bug ออกไปแล้วนะแต่ก็รู้สึกว่ามันไม่ได้เร็วหรือว่าโหดเหมือนเดิมนะครับจะบอกมันก็ไม่เคยโหดนี่นะเนาะ ฉะนั้นนาซัตเนี่ยสำหรับผมก็คืออยู่ที่ tier C ต่อไปนะครับคือ มัน จะเรียกไงอ่ะมันเหมือนจะเก่งแล้วมันก็ไม่เก่งนะครับคือ ด้วยความเป็นขนาดนี้แล้วผมขอลด tier เลยดีกว่านะจาก C เนี่ยลงไปอยู่ D ด้วยเลยดีกว่านะครับเนื่องจากว่ามันไม่เก่งนะครับ <laughs> คือถึงขั้นนี้อาจจะต้องพูดแล้วว่ามันไม่เก่งจริงๆนะครับโอเคตัวต่อมานะก็คือเนโกะนะครับผมเนโกะเป็นอีกหนึ่งตัวที่ผมยอมรับว่า มันเคยดีมาช่วงหนึ่งนะแต่ตอนนี้คือมันช้านะครับผมคือด้วยจากการปรับ relic หรือหลายๆอย่างเนี่ยมันมีหลายตัวที่ดีกว่านะครับผมแล้วก็เนโกะกว่าจะแบบว่าปั๊ม spam board นู่นนั่นแจก Impact spam มันก็เลยมันไม่ได้เร็วขนาดนั้นนะในการเล่นเนโกะนะครับผมแล้วก็ผมรู้สึกว่าน่ารำคาญด้วยเสียงมันเนี่ย <laughs> อันนี้ไม่เกี่ยวนะนี่แบบว่า bias ส่วนตัวนะครับก็อย่าไปซีเรียสกับมันโอเคก็ฉะนั้นเนี่ยสำหรับผมเนโกะก็เลยอยู่ที่ tier C นะครับผมโอเคต่อมานะครับผม ตัวที่เข้ามาพร้อมกับเนโกะนั่นคือนินเดลีนะครับผมซับนินเดลีเนี่ยทำ combo เนี่ย turn แรกเอาทำไมไปอยู่ที่ tier B ซะงั้นบอกมาอยู่ที่ tier A นะครับก็เป็นตัวที่ลงมาใน turn แรกได้แล้วก็ตี อย่างรุนแรงได้เช่นกันนะต้องบอกว่า มีท่าปิดเกมเฉพาะตัวที่ไม่เหมือนใครอีกตัวหนึ่งเหมือนกันนะในระหว่างเล่นนะครับสลัมเดลีนะครับแล้วก็หลายๆครั้งเนี่ยทำ OTK ได้ฉะนั้นเป็นหนึ่งตัวที่ผมขอขึ้นให้ไปอยู่ Tier S ด้วยเช่นกันนะครับโอเคทีนี้ต่อมาก็คือนิล่าใช่ไหมครับผมนิล่าเนี่ยต้องยอมรับว่าเป็นตัวที่ ช้านะครับผมแบบว่า คือไม่ใช่มันไม่เก่งแล้วก็แต่ว่าผมยังค่าเฉลี่ยผมเนี่ยมันอยู่ที่ 4.5 turn กว่าๆนะครับคือผม จะพูดยังไง damage ใน deck นิล่ามันน้อยนะครับผมคือมันต้องแห่ตีแบบป้อป้อปั้งหลายๆ turn ไปเนี่ยกว่ามันจะทำอะไรท่าได้นิล่าก็คือช้าไปแล้วนะครับแล้วก็พึ่ง จะบอกพึ่งดวงมากกว่านะครับกว่าเราแบบจะต้อง fitting หลายๆครั้งคือจั่ว deckเอาตายไปเองสูงแล้วฉะนั้นสำหรับผมเนี่ยนิล่าผมเลยให้อยู่ที่ tier C นะครับผมในการเล่นครั้งนี้นะครับผมโอเคต่อมาผมก็คือออนนะครับผมตัวนี้เป็นตัวที่โดนปรามาสสูงมากว่าช้าแล้วก็ไม่เก่งนะครับผมซึ่งผมอยากจะบอกเลยว่ากว่าออนจะเก่งเนี่ยออนที่ของเยอะมากๆนะครับผมฉะนั้นออนลงไปอีกหนึ่ง tier เลยนะไปอยู่ที่ tier D เลยนะครับผมสำหรับการจัดอันดับของผมในครั้งนี้นะครับเพราะว่าช้าก็ต้องยอมรับต้องพูดแต่ตรงนี้แล้วสำหรับผมออนไม่เก่งนะครับจริงๆมันเป็นการเล่นแบบฝืนๆของผมเองนะครับโอเค ก็ตัวต่อมาผมก็คือทาริยานะครับทาริยาเป็นหนึ่งตัวที่มีเขาเรียกว่าความสามารถสูงมากๆนะเพราะว่า เขาไม่ได้เป็น deck ที่ไม่ได้เก่งด้วยแชมเปี้ยนแต่ deck มันเก่งนะครับผมแล้วก็แต่ต้องยอมรับว่าทาริยากว่าจะเก่งได้คือต้อง3ดาวก่อนนะตัว deck ทาริยาจะโหดมากๆนะครับก็ฉะนั้นเนี่ยผมอาจจะไม่สามารถทาริยาขึ้นไปถึง tier A ได้นะครับเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วการจบ เกมในเฉลี่ยของ deck ทาริยาอยู่ที่ประมาณ 3-4 turn นะครับผมก็อยู่ที่ประมาณนี้นะครับผมโอเค ตัวต่อมาคืออดีตเคยเก่งนะครับผมบักไอปุยของเรานะครับผมทีโม่นะครับก็ต้องยอมรับว่าทีโม่นี่เคยเก่งมากๆตัวหนึ่งนะครับผมแต่ปัจจุบันแล้ว โดนหล่น tier มาเยอะมากๆนะเนื่องจากว่า เป็นเขาเรียกว่าอะไรที่โดน nerf relic หลายชิ้นสำหรับทีโมหรือเรียกแทบจะโดน nerf deck ทีโมใน POC ไปเลยนะครับ ก็หล่นมาถึง tier B นะเพราะกว่าจะจบเกมแล้วก็กว่าจะอะไรหลายๆอย่างนะครับผมทีโมก็เลยไม่สามารถขึ้นไปถึง tier A เหมือนเดิมได้ด้วยนะครับผมในตอนนี้นะครับ โอเค ต่อมาครับผม The Polo King นะครับผม ตัวนี้ต้องบอกว่าแล้วแต่สไตล์การเล่นเลยนะสำหรับผมเนี่ย The Polo King เนี่ยขอสตาร์ทที่ tier B นะคือหลาย ๆ ครั้งเนี่ยผมสามารถทำจบเกมได้ก่อนที่ผมจะลง Polo King ด้วยซ้ำนะครับผมและยิ่งลง Polo King ลงมาแล้วเนี่ย ก็แทบจะรำจนปิดเกมได้ต่อได้เลยนะก็คือมันมีท่าที่ จะพูดอย่างมันเหมือนการตีดาดๆโง่ๆอันนึง แต่ว่ามันเป็นการตีที่แบบว่าบอทบล็อกไม่ได้นะครับเพราะพลังโจมตีมันสูงเหลือเกินนะครับผมโอเค ต่อมาครับผม Trash นะครับผมสำหรับตัวนี้หลังจากการที่เขาเรียกอะไรมันมีการปรับใหม่ขึ้นมานะครับ เหมือนผมลืม สักหลาย ๆ ตัวไปเลยใช่ไหมเออผมลืมไปนะครับผม ไพ่ของเรานะครับ <laughs> ไม่ลืมไป ลืม support สุดเทพของเราไปได้ยังไงอะไรที่มีการปรับขึ้นมาเนี่ยโพ deck ไพ่เนี่ยมันไม่เหมือนเดิมนะครับผมกว่าจะจบเกมนู่นนี่นั่นเนี่ย ไพ่เนี่ยอาจจะต้องรอถึงประมาณ turn ที่5นะครับผมขึ้นไปในค่าเฉลี่ยของผมในการเล่นช่วงนี้นะครับ คือแบบว่า แค่ nerf ไพ่อันเดียวนี่คือแบบว่าทาง deck นี่ช้าไปเยอะมากเลยนะครับ คือมันช้าไปกว่าเดิมเยอะจริงๆนะครับในระหว่างการเล่นนะครับ ก็ เป็นการ nerf ที่ส่งผลถึง เขาเรียก nerf ในโหมดปกติส่งผลในโหมด POC ที่รุนแรงนะครับ จากการเพิ่ม ค่าร่ายมา1เนี่ยสำหรับผมก็คือ ไพ่จาก tier B เนี่ยลงมาอยู่ที่ tier C เลยนะครับผมในการเล่นอันนี้นะต่อมาผมซามิล่านะครับผมอดีตเคยเก่งอีกตัวหนึ่งเนี่ย <laughs> ก็คืออะไรที่มีการโดน nerf ค่าร่ายนะครับผมก็รู้สึกว่าซามิล่าเนี่ยไม่สามารถไปถึง tier A ได้เหมือนเดิมนะครับซามิล่าผมสำหรับผมเนี่ยไปอยู่ที่ tier B นะครับเนื่องจากว่ากว่าจะรำอะไรหลายอย่างเนี่ยพอมันติดติ่งหนึ่ง mana เนี่ยทำให้ซามิล่าเนี่ยไม่สามารถแบบว่าใช้ท่า combo อลังการงานสร้างในการปิด เกมต่อรอบได้แล้วนะครับผมมันก็เลยเป็นอะไรที่แบบโอ้โหรู้สึกเหนื่อยในการเล่น ซามิล่าพอสมควรนะครับในการเล่นต่อครั้งนะครับผมโอเค ต่อมาผมเซตนั่นเองนะครับเซตเป็นหนึ่งตัวที่เรียกว่าช้าเลยก็ได้นะครับแต่ว่าต้องยอมรับว่า ช้าแต่โหดนะครับผมเนื่องจากว่า มีการแบบว่าดู stun นู่นนี่นั่นแล้วหลายๆก็หลายๆท่าเนี่ยของเซตเนี่ยสำหรับผมถือว่าโอเคนะครับต้องยอมรับว่าเซตก็ยังอยู่ที่ tier C นะครับแต่ว่าไม่ขึ้นไม่ลงนะเนื่องจากหลายๆอย่างของเซตเนี่ยต้องพึ่งของเหมือนกันอยู่ดีนะครับผมในระหว่างการเล่นนะครับโอเค ต่อมาผมทำเคนชนะครับผมตัวนี้เป็นตัวโปรดผมนะครับแต่ก็ ไม่สามารถ พูดอย่างเต็มปากได้ว่ามันเก่งนะครับคือแบบว่ามันก็โอเคนะครับมันแบบไม่ได้แย่อะไรนะครับผมคือมันมีท่าปิดเกมเฉพาะตัวแต่ว่า อยากจะโยนให้ทำคิดไปอยู่ที่ tier B ไหมสำหรับผมก็คือไม่ใช่นะครับ คือมันไม่สามารถไปได้ถึงขนาดนั้นนะครับผมในระหว่างการเล่นนะครับ ก็ต้องยอมรับถึงแม้จะโหดแค่ไหนก็ตามนะครับ หรือว่าอวยแค่ไหนแต่ว่าด้วย deck มันเองมันไปขนาดนั้นไม่ได้นะครับ ก็ต้องยอมรับไปโดยปริยายนะครับผม โอเค ต่อมาครับผม Trash นะครับสำหรับตัวนี้คือหลังที่มีการปรับ rework ใหม่มาเนี่ย ผมแทบอยากจะโยนให้มันไปอยู่ที่ tier A ด้วยซ้ำนะผมอันนี้จริงๆนะคือแบบว่ามันเวอร์จริงๆนะครับคือ มันเก่งจริงๆนะแต่ที่มีการปรับขึ้นมาเนี่ย คือมันเก่งแบบว่าเก่งเลยอ่ะ คือ ไม่รู้จะพูดยังไงนะแต่เราว่ามันเก่งขึ้นมา แบบเห็นได้ชัดจริง ๆ นะครับ ก็ต้องยอมรับว่าตัวนี้เป็นหนึ่งตัวที่ น่าสนใจให้ไปแบบว่าลองกันดูสำหรับการ rework Trash นะในครั้งนี้นะครับผม ต่อมาผมวารัสนะครับเป็นหนึ่งตัวที่ขอสตาร์ทที่ tier B นะครับ เนื่องจากว่ากว่าลงวารัสได้เนี่ยมันเทพนะครับผม แต่ต้องยอมรับว่าวารัสเนี่ยเป็นอีกหนึ่งตัวที่มีท่าปิดเกมที่เรียกว่ามันไม่เหมือนใครนะครับผมฉะนั้นน่ะแล้วก็ของไม่ต้องพึ่งเยอะนะ ผมขอขึ้น tier ให้วารัสอีกหนึ่ง tier นะไปอยู่ที่ tier A นะครับผมสำหรับการจัดของผมนะ เพราะว่ามันมีท่า OTK ที่แบบว่า รุนแรงและแบบปิดเกมได้เลยนะครับในการเล่นนะครับผมก็ต้องยอมรับจริงๆนะว่ามันโหดจริง ๆ นะครับ ต่อมานะผมก็คือเวนนะครับ เวนเนี่ย ต้องยอมรับว่า สำหรับผมเคยจัดให้มันอยู่ที่ tier B นะครับ แต่ว่าปัจจุบันเนี่ย จะให้มันอยู่ที่ tier B ไหมต้องยอมว่ามันทำได้แต่ว่า deck ตัว deck ของเวนมันไม่ได้เวอร์อะไรขนาดนั้นนะครับผมก็คือ หลาย ๆ รอบเนี่ย ส่วนใหญ่คือค่าเฉลี่ยปัจจุบันมันช้าลงไปมากกว่าเดิมนะผมไม่รู้ทำไมนะแต่ผมรู้สึกว่ามันเล่นเวนแล้วมันไม่โหดเท่าเดิมอ่ะ คือเหมือนฝืนในระหว่างการเล่นนะ ผมขอลด tier ของเวนนะจาก B ลงมาอยู่หรืออยู่ C นะครับผมในตอนนี้นะครับผม โอเค ต่อมาผมเวก้านะครับ ก็สำหรับตัวนี้นะครับผมก็ตอนแล้วเป็นตัวที่ช้านะครับผม แต่ว่าเนื่องจากพลังความอวยของผมนะแล้วก็มันเก่งจริง ๆ นะครับ มันมีท่า OTK ที่มันไม่เหมือนใครนะ ฉะนั้นต้องขอขึ้น เวก้าไปอยู่ที่ tier B นะครับผม ก็แซงทำคินทางที่ผมโอยทำคินมากกว่านะครับ <laughs> ขึ้นมาหนึ่ง tier นะครับผมในตอนนี้นะครับผม โอเค ต่อมาก็คือ Y นะครับ ตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่ขอค้างไปอยู่ที่ tier C นะครับผม เนื่องจากว่า Y เนี่ยไม่ได้มีอะไรที่ ดูดีที่ทำให้ Y เนี่ย เวอร์วังอลังการขนาดนั้นนะครับ ก็ต้องยอมรับว่า Y เนี่ยมันไม่ได้โหดที่ อะไรเลยนะครับ คือผมหาความเก่งให้ Y มากกว่านี้ไม่ได้นะครับ <laughs> ก็ต้องยอมรับว่าต้องอยู่ตรงนี้แหละต่อไปนะครับผม โอเค ต่อมาครับผมก็คือวอลลีแบร์นะครับผม ตัวนี้เป็นหนึ่งตัวที่ เขาเรียกว่าการลงวอลลีแบร์เนี่ยกาชาเหลือเกินนะครับ ผมขอสตาร์ทวอลลีแบร์ที่ tier B นะแต่ว่ามันมีท่าแปลกๆในการเล่นวอลลีแบร์สูงพอสมควรนะครับ ฉะนั้นเนี่ยผมขอโยนวอลลีแบร์ขึ้นอีกหนึ่ง tier นะครับผมในการจัดของผมนะครับผม ขึ้นมาอยู่ที่ tier A นะครับ ก็ให้เห็นว่าวอลลีแบร์เนี่ยแข็งแกร่งจริงๆนะครับ เนื่องจากว่า มันมีท่าในการล้างบอร์ดที่มันไม่เหมือนใครนะครับแล้วก็สามารถลดค่าไล่ในการลงตัวอื่น แล้วก็ถ้าเกิด เขาเรียกว่าสามารถกดบอร์ดแล้วก็ปิดเกมได้ด้วยตัวมันเองนะบริเวณมีหลายๆท่าอยู่ที่ตัวมันเองเหมือนกันนะครับโอเค ทีนี้ บักโอนะครับผมตัวนี้บางคนก็บอกเฮ้ยแล้วมันตัวนี้ไปอยู่ไหนผมต้องยอมรับว่า ถ้าพูดแบบสรุปเลยยาสุโอะสำหรับผมนี่ยังอยู่ที่ Tier A นะครับผมคือมีท่าปิดเกมที่แบบแปลกๆเฉพาะตัวสไตล์ยาสุโอะที่เรียกว่าคือเล่นแล้วนี่คือยาสุโอะแน่ๆในการแบบหยุดบอร์ดฝั่งตรงข้ามหลายๆอย่างเนี่ยสำหรับยาสุโอะคือมันคือยาสุโอะแหละ ก็ฉะนั้นเนี่ยเป็นตัวที่แบบว่ามันไม่ได้แย่เลยแล้วก็ตัว deck เนี่ยสนับสนุนตัวมันเองอยู่แล้วนะในการเล่นนะฉะนั้นก็คือเป็นตัวที่ยืนอยู่ที่ Tier A อยู่ โดยไม่มีข้อกังขาใดๆสำหรับผมนะครับผมต่อมาผมยูมี่นะครับก็ตัวนี้สำหรับผมมันไม่สามารถไปถึง Tier A ได้นะครับเนื่องจากว่ายูมี่เนี่ยมีเขาเรียกว่าความเร็วในการเล่นอยู่ที่ประมาณนี้แหละคือประมาณที่ 3-4 turn จบนะครับมันไม่สามารถไปได้เร็วกว่านี้แล้วก็ช้ากว่านี้ได้นะครับในการเล่นของยูมี่นะครับผมก็อันนี้เป็น tier ในการจัด ของปี 2023 นะครับผมสำหรับทุกตัวในตอนนี้นะครับผมก็เดี๋ยวจะอัพ กันจะเอารูปนี้อัพอีกรอบนะครับผมหลังจากที่ลงวิดีโอไปแล้วใต้โพสต์นะครับผมก็เป็นการจัดของผมนะถ้าแบบว่ามีใครคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์ใต้ คลิปกันมาได้นะครับก็อันนี้เป็นการจัดอันดับโดย ตัวของผมเองนะครับผมโดยของไผ่แอนซีเองนะครับยังไงก็ ถ้าแบบว่ามีใครเห็นยังไงก็แบบบอกกันบ้างนะครับแบบผมจะได้เฮ้ยผมอาจจะมองแบบผิดไปอะไรตรงประมาณนี้นะครับผมก็โอเคยังไงก็จบแล้วนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับยังไงก็ฝากนะครับผมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับก็ยังไงก็ขอฝาก ปีหน้าไว้ด้วยนะครับสำหรับ ช่อง PainSein นะครับผมวันนี้ Pai and Sein สวัสดีครับ